มาสัมผัสการพักผ่อนที่เหนือระดับกับที่พักติดริมทะเลสุด exclusive โรงแรมตกแต่งสวยงามสไตล์ไทยร่วมสมัยบรรยากาศอบอุ่นเป็นส่วนตัว
บรร
พร้อมทานบุฟเฟ่อาหารเช้าที่อร่อยจึ้งทั้งหมดนี้แบบไม่อั้น เหมาะกับการมา staycation ในวันหยุดที่สุด
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ Avalon Beach Resort เดินเข้ามาก็จะเจอกับล็อบบี้ที่ตกแต่งแบบไทยๆ และสระว่ายน้ำสวยๆขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางของโรงแรม ที่นี่จะมี welcome drink ให้ระหว่างรอเช็คอินกันด้วยนะครับ ได้ดื่มและสดชื่นมากๆ เดินทางมาหายเหนื่อยเลย
ได้คีย์การ์ดมาแล้วก็ไปดูห้องพักกันต่อ วันนี้พวกเราจองมาเป็นห้อง Deluxe Pool View King Room แบบ
เป็น
Connect สามารถเดินเข้าออกไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้แบบนี้เลยในห้องพักคือกว้างมาก detail ถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว
ภาย ทุก
มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ มีระเบียงให้นั่งรับลมชมวิวทะเลและสระว่ายน้ำ สวยประทับใจมากจริงๆ
ในส่วนของห้องน้ำก็กว้างดีไม่อึดอัดแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจน มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ให้นอนแช่น้ำอุ่นกันฟินๆ amenity ก็มีเตรียมไว้ให้แบบครบจบ so good มาก ตกเย็นก็ลงมาเล่นว่ายน้ำผ่อนคลายร่างกายกันหน่อยสระคือใหญ่สะใจดีจริงๆ ว่ายน้ำเล่นกันสนุกสนานกันทั้งครอบครัว enjoy กันมากๆ ช่วงค่ำๆก็ห้ามพลาดมานั่งทานอาหารชมวิวทะเลกันที่โซน Outdoor Beach Kitchen เป็นร้านอาหารของทางโรงแรม อาหารก็มีให้เลือกทานกันหลายเมนู ราคาไม่แรงด้วยนะ เริ่มต้นแค่หลักร้อย สั่งมาทานกันหลายเมนูทั้งหมดนี้ต้องขอชมเลยว่าอาหารอร่อยมากๆทุกเมนู โดยเฉพาะข้าวสับปะรดยกให้เป็น the best เลย รสชาติแต่ละจานคือทำถึงสุดๆ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยอาหารดีๆ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่มีรายอาหารให้เลือกทานกันแบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งขนมปังชากาแฟสลัดผักทานกันได้แบบไม่อั้นรับรองอิ่มพุงกางกลับบ้านกันแน่นอน
ขนม รับ
ถือว่าที่นี่perfect สำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนชาร์จพลังกายพลังใจ รับรองว่าจะต้องใจฟูสดชื่นแจ่มใสกลับบ้านกันทุกคนอย่างแน่นอน
มาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย